นี่คือตลับลูกปืนวงนอกและวงในจากชุดเดียวกันค่ะ เหล็กหนาใช่ไหมคะ กว่าจะตีขึ้นรูปเป็นมีดแต่ละเล่มนั้น ใช้เวลาและความพยายามไม่น้อยเลย
นี่แหละทำไมเราต้องใส่
เริ่มตั้งแต่ตรวจสอบร่องรอยชำรุดหลังการตัดแยกชิ้น อย่างเช่นวงนอกนี้ พอทิ้งไว้ข้ามคืนก็แตกเป็นเสี่ยงอย่างที่เห็น ทั้งที่ตอนตัดนั้นไม่พบร่องรอยปริแตก แน่นอนว่าไม่สามารถนำมาตีเป็นมีดสำหรับขายได้ บางชิ้นก็แตกหักเสียหายระหว่างกระบวนการตี บางชิ้นเป็นมีดแล้ว แต่มาแตกตอนชุบก็เยอะ ดังนั้น ในขั้นแรกของการเลือกตลับลูกปืนมาตีมีด คือการเคาะฟังเสียงบริเวณขอบ
อันนี้คือวงในของเหล็ก
หากปราศจากเสียงแปร่งผิดปกติ ก็จะนำชิ้นนั้นไปตัดค่ะ ขณะตัดหากพบว่าตลับลูกปืนมีการคลายตัวเร็วเกินไป ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีรอยแตกจุดใดจุดหนึ่งที่เรามองไม่เห็น วิธีการต่อมาคือการทิ้งไว้กลางแดดจัดข้ามวัน ถ้าไม่พบรอยแตกร้าว และเคาะฟังเสียงแล้วไม่พบเสียงแปร่ง ก็ถือว่าใช้ได้ในขั้นต้น แล้วจึงจะนำไปเผาเพื่อดูสีเหล็กต่อไป
จุดใดก็จุดหนึ่งแหละ แต่ก็พอเดาได้อยู่
วิธีการเผาก็จะเผากลางออกขอบ
อันนี้
ถ้าพบว่าจุดความร้อนไม่เสมอกัน จุดนั้นมักจะเป็นจุดที่ตลับลูกปืนแตกนั่นเอง ถ้าชุบแล้วองศามีดมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นองศาการเงย การก้ม ก็ให้เดาได้เลยว่ามีรอยแตกเล็กๆซ่อนอยู่ อย่างมีดเล่มนี้ที่เพิ่งพบเห็นรอยแตกหลังการขัดผิวแล้ว ทั้งนี้ไม่ว่าจะแตกด้วยเหตุผลใดก็ตาม มีดที่แตกจะไม่มีการนำไปขายต่อ แต่จะตัดใบมีดให้สิ้นสภาพแล้วนำไปทิ้ง
เราก็ตัดทิ้ง เราก็จะไม่ขาย
การทำมีดจึงไม่ใช่แค่การตีเหล็กให้เป็นคม แต่คือการใส่ใจในร่องรอยเล็กน้อยที่ซ่อนอยู่ เพราะมันไม่สำคัญว่าคนอื่นจะเห็นหรือไม่ แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้เห็นการชำรุดของมันแล้ว บางร่องรอยร้าวกว่าที่ตาเห็น แต่ยังเป็นรอยตำหนิที่สงสัย เหล็กร้าวอาจส่องเห็นความเป็นไป แต่รอยใจร้าวลึกเกินตรึกตรอง